ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันที่สามสิบพฤศจิกายนฉลองนักบุญอันเดรียอัครสาวก ในพระคัมภีร์ในวันนี้ จากจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโรมันนั้น ก็พูดถึงว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความเชื่อมั่นความเชื่อในใจว่า พระเจ้า ได้ทรงยกพระเยซูเจ้าขึ้นมาจากผู้ตาย คนที่เชื่ออย่างนี้เขาก็จะรอด โอ้โห พูดคล้ายๆกับว่า เน้นอยู่ที่ความเชื่อว่า ถ้าไม่มีความเชื่อ ก็จะไม่มีโอกาสได้รู้จักพระเยซูเจ้า และยังเขียนอีกว่าชาวอิสราเอลจะเรียกขานพระองค์ได้อย่างไรถ้าพวกเขาไม่ได้เชื่อ ชาวอิสราเอลจะเชื่อได้อย่างไรถ้าไม่เคยได้ยินเรื่องพระเยซูเจ้า แต่เขาจะได้ยินเรื่องพระเยซูเจ้าได้อย่างไรถ้าไม่มีใครสอน จะมีการสอนได้อย่างไรถ้าไม่มีใครส่งเข้าไปหรือไม่มีใครสั่งให้เข้าไป แต่ในความจริงแล้วพี่น้องเราทุกคน เกิดมายังไม่ได้ล้างบาปก็ไม่มีหน้าที่ที่ต้องประกาศ แต่เมื่อล้างบาปแล้วเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องพายเรือของพระเป็นเจ้าให้ไปถึงพระองค์ด้วยการ เทศสอนด้วยการสอนคำสอนด้วยการพูดพบปะ จะเสวนาในด้านความเชื่อในด้านวัฒนธรรมในด้านในด้านของชีวิตเนี่ยกับคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะตอนนี้พระองค์ไม่มีร่างกาย ที่จะมาพบกับใครอีกแล้วนอกจากผ่านทางเรา ก็ขอให้เราได้เข้าใจความหมายของการที่พระองค์ มีเราเป็น เครื่องมือเป็นผู้ที่จะประกาศพระองค์ให้คนอื่น ส่วนในพระวรสารนั้นเราก็ได้ยินเรื่องของ พระเยซูเจ้า ทอดพระเนตร เห็น พี่น้องสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันเดรียน้องชาย กำลัง ทอดแหอยู่ในทะเลสาบ เพราะเขาเป็นชาวประมง พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดเราจะทำให้ท่านเป็นชาวประมงหามนุษย์ ทันใดนั้นเขาละแหไว้และติดตามพระองค์ไป ครับนักบุญอันเดรียที่พี่น้องได้ยินเนี่ย ก็ได้ยินเป็นครั้งเป็นคราวคงไม่บ่อยเหมือนกับนักบุญเปโตร เพราะว่านักบุญเปโตรเนี่ยเป็นคนที่นอกจากเราจะตั้งชื่อลูกหลานของเราจะเป็นผู้ชายเนี่ยเป็นนักบุญเปโตรแล้ว ก็ยังมีบทบาทในพระวรสารไม่น้อยเลยทีเดียว การที่พระเยซูเจ้าเลือกเอานักบุญเปโตรแทนที่จะเป็นนักบุญอันเดรีย ในโอกาสสำคัญสำคัญนั้น บางทีพวกเราก็บอกเอ๊ะทำไมพระองค์ถึง ไม่ เอาเขาไป เทียบกับนักบุญเปโตรบ้างเลยฉะนั้นเมื่อเรามาคิดเช่นนี้เราก็คิดผิดเพราะว่า เป็นพระเยซูเจ้าเองที่ได้เลือกให้ ท่านทั้งสองเป็นอัครสาวกแต่เล่นบทบาทไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน พระเป็นเจ้า รู้ว่าแต่ละคนนั้น มีความสำคัญ ด้วยการเล่นบทบาทของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนจะมารับตำแหน่งอะไรนั้นไม่สำคัญจริงๆ เมื่อเราดูใน จดหมายของนักบุญจรเราก็จะเห็นว่านักบุญอันเดรียเนี่ยหรือแอนดรูเนี่ย ก็เป็นศิษย์คนแรกของพระเยซูเจ้าในความเป็นจริงแล้ว ท่านก็เคยเป็นศิษย์ ตั้งใจว่าจะเป็นศิษย์ของจอห์นแบปทิสต์ด้วยซ้ำไป จากหนังสือพระวรสารนักบุญจอห์นบทที่หนึ่งข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบหรือและสี่สิบเนี่ย ก็จะบอกว่า เริ่มต้นด้วยการเป็นศิษย์ของนักบุญ ยองบัพติสต์นะครับ ยองบัพติสตา แล้วก็มีความกระตือรือร้นในการที่ จะ ดำรงชีวิตเป็นคนดีและเมื่อทราบว่าพระเยซูเจ้าเดินมา ท่านจอห์นบัพติสตาก็บอกว่านี่ไง ลูกแกะพระเจ้าทั้งสองคนก็เลยละจากท่านไป คราวนี้เวลาที่ อีกอีกในตอนหนึ่งของพระคัมภีร์ก็บอกว่าอันเดรียเนี่ยได้มาพบพระเยซูเจ้าแล้ว แล้วก็ไปบอกกับเปโตรว่านี่ฉันมาพบฉันได้พบพระเมสสิยาแล้วนะ พี่หรือน้องเนี่ยอยากจะมาหรือเปล่าความจริงก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพี่นะแต่เนื่องจากนักบุญเปโตรเนี่ยเล่นบทบาทสำคัญเราก็เลยยกฐานะของเขาเป็นพี่แต่อาจจะเป็นน้องก็ได้นะครับ เนี่ยฉันเห็นไปพบพระเยซูเจ้าแล้วเธอจะไปหรือเปล่า เปโตรก็เลยวิ่งไปหาพระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าตั้งแต่นั้นมาก็ได้ตั้งเขาให้เป็นสานุศิษย์ แล้วก็เป็นอัครสาวกของพระองค์ นักบุญอันเดรียเป็นคนที่ มีใจมีใจกระตือรือร้น แล้วก็เล่นบทบาทของตนเองอย่างเงียบๆไม่ แข่งขันกับใคร แต่ในที่สุด เวลาที่ท่านประกาศพระวรสารมากพอแล้วเนี่ย ก็มีการตัดสินประหารชีวิตท่าน โดยการ จับตรึงกางเขน และกางเขนที่ท่านถูกตรึงนั้นเป็นกางเขนพิเศษเรียกว่ากางเขนไขว้ คือไม่ตรงแบบที่ของพระเยซูเจ้านะครับเป็นกางเขนไขว้ และคนที่ถูกตรึงก็จะถูก มัดใส่ไม้ ไขว้อย่างนั้นน่ะ จากนั้นก็ปล่อยให้ แมลง มาตอม แล้วก็ จะมีการอดน้ำอดอาหาร จะมีการเฆี่ยนเป็นการตีเพื่อจะได้เร่งให้ตายเร็วขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่นักบุญอันเดรียได้รับแต่ถามว่าคุ้มไหม พี่น้องจะบอกไม่คุ้มนะเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าน่าจะได้ดิบได้ดี แต่ศิษย์ของพระเยซูเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นอย่างที่เราคิด หลายคนที่ ในพระสาวกเนี่ย เกือบทุกคนเลยที่ตายด้วยการเป็นมารตี แต่บางคนยังถามอีกว่าแล้วเวลานั้นพระเป็นเจ้าอยู่ไหนอยู่ที่นั่นแหละ แต่พระองค์มารับวิญญาณของบุคคลเหล่านี้ไปอยู่กับพระองค์ในสวงสวรรค์เพราะฉะนั้นมันคุ้มเหลือคุ้ม ที่เราจะเป็นศิษย์ของพระองค์สวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์